สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันยังมีความสุข ยังเบิกบาน ยังมีกำลังใจกันอยู่ไหมคะ เชื่อว่าชีวิตแต่ละคนนะคะ มันไม่ได้ง่ายหรอกนะคะ เพราะว่าเกมชีวิตที่เราเลือกมาเล่น เกมจักรวาล เกมโลกที่เราจะต้องเข้าใจนะคะ ในเรื่องราวต่างๆของชีวิตเนี่ย แหมทุกคนก็เลือกเกมกันมาแบบนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เผื่อบางคนต้องการกำลังใจหรือว่าต้องการแรงผลักดันในชีวิตนะคะ ปรินก็เลยจะมาสื่อสารให้ว่าคุรุอยากจะให้กำลังใจอะไรเพื่อนๆบ้างเรามาดูกันค่ะ ใบนี้ โอ้นะคะคุรุส่งข้อความมาบอกเพื่อนๆค่ะว่า ไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะเจอกับอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ keep going on นะคะ ก็คือยืนยันค่ะ ยังยืนยันว่าฉันจะมีความสุข ยังยืนยันว่าฉันจะไปต่อ ยังยืนยันว่าฉันจะทำชีวิตของฉันให้ร่าเริงเบิกบานและสดใสนะคะ เชื่อแน่ว่าสิ่งที่มากระทบนะคะ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะหมดกำลังใจท้อแท้นะคะ หมดพลังได้ แต่นี่แหละค่ะคือบทพิสูจน์ของชีวิตมนุษย์ว่าเราจะเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นนะคะ มีฐานจิตมนุษย์มงคล รักเมตตาอภัย ยินดีอวยชัยสำนึกรู้คุณได้จริงๆหรือเปล่า ก็คือดูจากปฏิกิริยาที่เราได้ตอบสนองไปยังเรื่องราวที่เข้ามากระทบนะคะ วันนี้ครูรู้บอกว่าเห็นไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เธอยังอยู่กับสายรุ้งของเธอ แน่นอนว่าเราไม่อาจทำให้ทุกวันเนี่ยมีท้องฟ้าที่สดใส บางวันก็จะมีเมฆฝน บางวันก็จะมีความมืดปกคลุม แต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาทำให้เธอต้องเสียใจนะคะ หมองหม่นหรือว่าหมดกำลังใจ อย่าไปบ่นกับมันเลยนะคะ หัวใจของเธอต่างหากจะเป็นที่สำหรับการเปิดกว้างให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ สายรุ้งเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของความหลากหลายด้วยค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องเปิดใจกว้างๆนะคะ ยอมรับทุกสิ่งให้มันเป็นไปในรูปแบบของมัน มันก็เป็นของมันเช่นนั้นเองนะคะ ตัวเราก็เลือกที่จะมีปฏิกิริยาหรือว่าเลือกที่จะตอบสนองในรูปแบบที่เป็นคุณเป็นประโยชน์นะคะ สร้างกำลังใจ สร้างพลังชีวิตให้กับเรามากที่สุดค่ะ ครูรู้บอกว่าขอให้เธอปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยไปตามโฟลว์ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีวาระมันมีเหตุผล มันมีกรรมของมัน ตัวเราก็เหมือนกันนะคะ จะไปจัดการให้ทุกอย่างมันเป็นดั่งใจเราเนี่ยก็คงจะไม่ได้ คงจะต้องจัดการที่ใจของเราเองนะคะ และเห็นไหมคะ ความสดใสแบบนี้แปลว่า ทุกอย่างต้องดีขึ้นค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ